อ่าโอเคครับพี่น้องครับพาน้องคนมากดเนาะ นี่เงินเดือนเท่าไหร่ครับ โอเค กดยืนยันน้อง
นี่บ่
ตูด นี่ครับผมเดี๋ยวรอรู้รอรู้รอรู้ครับผู้สาวลาว
รอรับเงินจ้ะ
เงินเดือนครั้งแรกในชีวิตนะครับผมนี่เอาไหมน้อง
รับเงินแล้ว
เดี๋ยวเอาวัดน้ำเอาวัดน้ำ
ลืมบัตร
บัตรบัตรบัตรไม่พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์กันนะ นี่จะมีใบเสร็จมานำนี้นะครับผมพี่น้องครับ โอ้โหเป็นจะได้น้องตื่นเต้นบ่
อืม ตื่นเต้นแรงทุกคน
ได้เท่าไรได้เท่าไรเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบิ้งเนี่ย
อ่า
นี่ครับผมเดี๋ยวนับเบิ้งหันนับเบิ้งหันนะพีเอสซีเบิ้งเนี่ยว่าเงินเดือนเท่าไหร่ นับเบิ้ง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีสวัสดีน้อง
สบายดีทุกคน
รัชธิดาครับผมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แม่น
จะได้น้องเป็นมือพิเศษบ่มื้อนี้
แม่นมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษเด้อทุกคนมื้อนี้อ่าเป็นมื้อเงินเดือนออกของน้องรัฐเนาะทุกค้น
ปา โอ เหตุงานอยู่ไทยได้จักเดือนนะน้องประมาณจักเดือนเดือน
อ่าประมาณเดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่าเนาะแต่ว่าเดือนนี้เป็นเป็นมือที่เงินเดือนออกแม่นบ่
แม่น เป็น แม่นแม่นเป็นมื้อที่เงินเดือนออกเนาะน้องรัฐตื่นเต้นแรงทุกคน
ปา ครับตื่นเต้นแฮงครับมื้อนี้ เพิ่นหยุดงานแม่นบ่น้องมื้อนี้
แม่นมื้อนี้น้องรัฐหยุดงานเนาะทุกคนก็เลยอ่า
โอ้หยุดงานก็เลยว่า พาบานุหรือว่านัดบานุมาถ่ายคลิปพี่น้องครับแล้วก็มาเดินห้างเด่นเนาะ
แม่น แม่น
เฮ็ดงานอยู่ลาวได้เงินเดือนเท่าไหร่น้อง
อ่าเฮ็ดงานอยู่ลาวนะทุกคนน้องรัฐได้เงินเดือนแค่ล้านล้านกว่าสองล้านเนาะ
โอ้ล้านกว่าสองล้านเป็นเงินกีบเป็นเงินบาทประมาณจักพัน
แม่น อ่า ประมาณสี่ห้าพันนี่ล่ะ
สี่ห้าพันครับผมนะมาอยู่ฝั่งไทยว่าเพิ่นสิได้เงินเดือนเท่าไหร่มื้อนี้นะครับ
แม่น แม่นมาลุ้นนำกันเนาะทุกคนว่าน้องรัฐสิได้เงินเดือนเท่าใดเนาะ
ก็คือจะไป จะไปทางไหนน้องจะสิไปเอาเงินเดือนหรือจังไดนี่
อ่าสิไปกดเงินเนาะทุกคน
โอ้กดเงิน
แม่นเงินเดือน
เอามีน้องมีบัญชีแล้วบ่หรือจังได
อ่า
บัญชีไผเอามาเอาบัญชีไผมาใส่
เป็นบัญชีอ้ายเนาะ
โอ้บ่มีบัญชีอ้ายมาใส่เนาะก็เลยว่าเฒ่าแก่โอนเงินให้แม่นบ่
โดย แม่น
โอเคทุกคนเนาะมาเบิ่งนะครับว่าน้องรัฐสิได้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับสาวลาวที่ทำงานอยู่กรุงเทพนะครับสองเดือนเกือบสองเดือนเนาะ
แม่น แม่นเกือบสองเดือนแล้วเนาะ
โอเคไปครับไปเบิ่งนะครับพี่น้องเนี่ยไปทางนี้ได้น้องนี่เข้าไปนี่ ไปเบิ่งนะบ้านน้องรัฐสีอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ครับสาวลาวที่ทำงานอยู่ไทยนะครับผม
มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะว่าน้องรัฐสิได้เงินเดือนเท่าใดเงินเดือนก้อนแรก
สีแตกต่างจากยี่ลาวบ่นะครับ เพียง อ้าว โอ้ฟังนี่ครับ โอ้ อ้าวคือเปิดละ ไปน้องย่างขึ้นมารายเดือนเล้ย
วู เย็นเย็น
นี่ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ สาวลาวเป็นจะได้น้องทำงานอยู่ประเทศไทยม่วนบ่
ม่วนเนาะ
คิดจะกลับบ้านมาอยู่บ่
บ่อยากกลับเลยทุกคนตอนนี้แม่น
บ่จะกลับแล้ว โอ้ครับครับครับ สาวลาวครับ พาเพิ่นมากดเงินครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องสิเอากดเงินนี่ไปใช้ได้จังไดหรือว่า
ทุกคน อ่า
มีมีแนวสิซื้อบ่
น่าจะกดเงินมาใส่เนาะทุกคน
อ๋อกดเงินมาใส่เนาะ
แม่นมีแนวอยาก้ได้เนาะ
โอ กดหลายขนาดเนาะหมื่นจักสิกดเท่าไหร่มื้อนี้ประมาณเงินเดือนประมาณ
อ่า
หลักเท่าไหร่หมื่นๆบ่
หลักหมื่นเนาะรอลุ้นนำกันเนาะทุกคนว่าสิได้เท่าใด
อ๋อหมื่นๆเนาะ ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิเท่าไหร่พี่น้องนี่ครับมื้อนี้ก็มาอยู่แถวห้างครับคือพี่น้องท่านนึงโอ้พี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ชั้นล่างก็มีไอ้ลืมบอกนี่นี่ธนาคารอยู่ชั้นล่างนี่ครับผมมาเราจะมากดอยู่กสิกรนะครับ
กสิกรไทย
นี่
พักเวียกพักเวียกพี่น้องมื้อนี้พักเวียก
พักเวียกมารอเด่นจักหน่อยครับ
แม่น
เดี๋ยวสิเบิ่งปฏิอ่าปฏิกิริยาสาวลาวครับพี่น้องว่าเพิ่นได้เงินเดือนอยู่ฝั่งไทยเพิ่นสิตื่นเต้นบ่นี่น้องมาพี่มาพี่นี่ธนาคารอยู่นี่นี่ครับผมตู้ เอ ที เอ็ม พี่น้องจะมีกสิกรเนาะธนาคารเพิ่นแม่นกสิกรแม่นบ่นี่ครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องเพิ่นกดนะครับกสิกรไทยนะครับผมอ่าโอเคครับพี่น้องครับพาน้องเพิ่นมากดเนาะนี่เงินเดือนเพิ่นเท่าไหร่ครับโอเคกดยืนยันน้อง
แม่น นี่บ่
ตูดนี่ครับผมเดี๋ยวรอรู้รอรู้รอรู้ครับผู้สาวลาว
รอรับเงินจ้ะ
เงินเดือนครั้งแรกในชีวิตนะครับผมนี่เอาไหมน้อง
รับเงินแล้ว
เดี๋ยวเอาวัดน้ำเอาวัดน้ำ
ลืมบัตร
บัตรบัตรบัตรไม่พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์กันนะนี่จะมีใบเสร็จมานำนี้นะครับผมพี่น้องครับโอ้โหเป็นจะได้น้องตื่นเต้นบ่
อืม ตื่นเต้นแรงทุกคน
ได้เท่าไรได้เท่าไรเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบิ้งเนี่ย
อ่า
นี่ครับผมเดี๋ยวนับเบิ้งหันนับเบิ้งหันนะพีเอสซีเบิ้งเนี่ยว่าเงินเดือนเท่าไหร่นับเบิ้ง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบนะทุกคน
นับไม้นับไม้นับไม้ เอฟซีเพิ่นบ่เห็นนำนับไม้หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง้
สิบเอ็ดสิบสองโอ
ทุกคน
จากอยู่ลาวอะไรเท่าไหร่น้องอยู่ลาวอะไรเท่าไหร่
อยู่ลาวอยู่ลาวได้สี่พันเนาะทุกคน
สี่ห้าพันอยู่ไทยได้หมื่นสองป้าความรู้สึกจังไดน้องดีใจบ่
แม่น แม่น ดีใจเนาะทุกคนก็คือแบบบ่เคยอ่าได้เงินเดือนหลายปานนี้เนาะทุกคนก็คือเฮ็ดอยู่ลาวนะได้แค่บางอ่าบางบ่อนก็จะได้แต่ล้านห้าเนาะมันก็ได้แต่สามพันหรือว่าอ่าสองสองพันกว่าแม่นสองพันกว่าเนาะ
คือว่าเป็น ป้าตัว สองพันก็มีบ่ป้าพี่น้องเป็นจังไดดีใจบ่น้อง
แม่นดีใจตื่นเต้นแรงเนาะอันนี้เป็นเงินเดือนก้อนแรกของน้องรัฐเนาะที่มาอ่า
ป้าก่อนแรกหมื่นสองครับ
เฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะทุกคนก็คือแบบโอ้โฮ
ถามว่ามีประเทศไทยน้องสิได้จับเงินเงินก้อนนี้บ่
น่าจะบ่ได้จับเนาะทุกคนถ้าบ่มีประเทศไทยนะเพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเราก็
ครับผม
ก็คือว่าหั้นล่ะทุกคนเงินเดือนมันก็น้อยเนาะ
มาพี่น้องมาพี่ เฮ็ดเวียกอยู่ลาวนี่บ่ได้บ่ได้ส่ำนี้เนาะ
แม่น เพราะว่า อ่า เราเฮ็ดเวียกอยู่ลาวก็คือรู้แหละว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเรามันก็
โอ้
เงินเฟ้อหั้นนะทุกคนแต่ว่าเงินเดือนเนี่ยก็บ่ได้หลายนะ
ฝืดเคือง ครับครับ
ถ้าคนที่เรียนสูงสูงเขาอาจจะได้หลายเนาะ แต่ว่าน้องรัฐเองก็บ่ได้เรียนสูงปานนั้นเนาะทุกคนก็เลยได้
ก็ได้ไล่ไล่ส่ำนี้ก็พอพอใจบ่น้อง
แม่น อ่า ได้ส่ำนี้ก็พอใจแล้วเนาะ เพราะว่า
ครับผม
มันก็ถือว่าหลายสำหรับเราแล้วเนาะทุกคน
อืม ครับครับครับโอเคน้องเก็บเงินไว้ก่อนเดี๋ยวถือไปมันสิบ่ปลอดภัยเด้น้องเอาเข้ากระเป๋าไว้ นี่ครับผมพี่น้อง
สิไปเปย์บ่าวนุเด้อทุกคน
เดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นเลี้ยงหยังเด้พี่น้องเอ้ยเงินเดือนเพิ่นออก หมื่นสองพุ่นครับผมเถ้าแก่เพิ่นให้เป็นเป็นรายเดือนบ่น้อง
แม่น เป็นรายเดือน
โอ้ถ้าเป็นรายวันนี่วันเท่าไหร่
อ่า วันสี่ร้อย
สี่ร้อยสี่สามสิบสองหมื่นสองโอ้ครับผมก็ถือว่าขอแสดงความดีใจนำน้องเพิ่นเนาะที่แบบว่าก็คือเอาง่ายๆซะว่าถามว่าอยู่บ้านเราก็คือสิบ่ได้บ่ได้จับเงินก้อนก้อนหลายปานนี้เนาะ
แม่น ถ้าอยู่บ้านเราน่ะ
ไล่เบิ่งน้องไล่เบิ่งเงินเงินบ้านเราถือเท่าไหร่หมื่นสองเอาโทรศัพท์มาไล่เบิ่งมาถือเงินบ้านเราเท่าไหร่น้องว่ามันมันมันหลายบ่หกสี่สามพี่น้องครับ
อ่า เรตเรตเดี๋ยวนี้เท่าใด
ออกมาแล้วนะครับผมนะเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งน้อง
อู้ คือหลายแท้
เท่าไหร่น้องออกมาเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดล้านเจ็ดแสน
ป้าเจ็ดล้านเจ็ดแสนสิบหกพันกีบถ้าอยู่ลาวนี่เฮ็ดงานนี่สองเดือนบ่สองเดือนเนาะประมาณสอง
สาม
สามบ่โอ
สามเดือน เพราะว่าเงินเดือนตอนเฮ็ดงานอยู่ลาวก็เงินเดือนมีแต่สองล้าน
้ สองล้านสองล้านห้าสามล้านเนาะ
แม่น แม่นสองล้าน
เกือบเกือบสาเกือบเกือบสามเดือนมาซะ
แม่น
เกือบเกือบสามเดือนสำหรับเงินของน้องรัฐได้นี่บ่แม่นว่าเงินคนลาวทุกคนเด้ครับ
ถ้าเฮ็ดงาน ถ้าเฮ็ดงานอยู่ลาวน่ะประมาณสามเดือน
โอ
สามเดือนก้ว่าพู้นแหละ
สามเดือนกว่า
แม่น
ดีใจบ่น้องดีใจบ่
ดีใจแรง ตื่นเต้นแรงตอนนี้
มีหยังอยากอยากขอบคุณประเทศไทยบ่ที่แบบเราได้มีเวียกมีงานเฮ็ด
อ่า แม่น น้องรัฐก็อยากขอบคุณประเทศไทยเนาะที่ให้โอกาสน้องรัฐได้มา
ครับผม
อ่าเฮ็ดเวียกหรือว่าเฮ็ดงานในประเทศไทยเนาะ
อืม ครับ
ก็ต้องขอบคุณประเทศไทยเนาะที่ให้โอกาสเนาะคนลาวหลายหลายคนที่ได้มาเฮ็ดงานหรือว่าหาเงินทางฝั่งไทยเนาะทุกคน
ครับผม อ่ามีมีแบบว่าตัวอย่างมามีภาคหลังเราจะเห็นบ่เห็นบ่ที่ว่าสาวลาวเพิ่น
อ่า
ออกมาด่าคนไทยว่าขอทานกิน
แม่นเนาะ
อันนี้จะขอถามน้องว่าหรือว่าแรงงานลาวเราแบบว่ามีความรู้สึกจั่งใดเนาะกับคนคนกลุ่มนั้นน่ะนะแบบว่าอายอายแทนบ่หรือว่าบ่อยากให้เว้าแบบนั้น
แม่นแม่น อ่า ในความรู้สึกของน้องรัฐนะที่เห็นคลิปของสาวลาวที่มาด่าคนไทยเนาะ
ครับ
ก็รู้สึกแบบว่าอายแทนเนาะที่เพิ่นแบบหากินหรือว่าหาเงินในฝั่งไทย
อืม
แต่ว่าเว้าให้คนไทยแบบนั้นเนาะ
ครับผม
ก็น้องรัฐก็บ่อยากให้เพิ่น อ่า หรือว่าหลายหลายคนมีความคิดแบบเลาเนาะทุกคน
ครับ เพราะว่าหยังน้องเพราะว่าหยังเพราะว่าแรงงานเรา
เพราะว่า อ่า แรงงาน แรงงานลาวเราก็มาเฮ็ดเวียกอยู่ในไทยเนาะ ทำมาหากินอยู่ในไทยก็หลายเนาะทุกคน
อ๋อครับผม แบบว่าถ้าเราข้ามประเทศไทยไปเราก็เหมือนขาดแขนขาดขา
แม่น แม่น
ขาดแบบกำลังทรัพย์กำลังการทำงานเนาะเพราะว่า
ก็คือ อ่า ประเทศไทยให้ อ่า ให้โอกาสหรือว่าบ่อนทำมาหากินของเราเนาะ
ครับ อ๋อ
เราก็บ่ควรทำลายแบบนั้นเนาะทุกคน
ครับผม
ด้วย อ่า คำเว้าเนาะ คำเว้าอาจจะเป็นคำเว้าสั้นสั้นของเจ้า แต่ว่ามันจะทำลายชีวิตเจ้าเนาะทุกคน
อืมเขาน้องอ่าคนนี้เลาเว้าแรงเดะเลาว่าขอทานแดกเลาว่าแรงบ่สำหรับน้องคำว่าแดกแดก
แม่น อ่า ถือว่าแรงเนาะ เพราะว่าก็บ่มีไผใช้คำแบบนี้นะ
โอ
คำหยาบ ถือว่าเป็นคำหยาบแล้วก็เป็นคำที่แรงเนาะ
้ ครับผม
สำหรับ อ่า ความคิดของน้องรัฐนะ
อืมแล้วก็เขาเขาว่าลาวตาขาวนี่มันมันแรงบ่สำหรับสำหรับคนลาวเราคำว่าลาวตาขาวมันมันมันแบบใดน้องคำว่าลาวตาขาวมันเป็นคำแนวใด
อ่า
คำแบบคนขี้แพ้บ่คำว่าเออขี้ขลาดตาขาวเป็นคนบ่สู้สู้เวียกสู้งานบ่สู้หมู่สู้เพื่อนบ่แบบนี้บ่
แม่นแม่นแม่น แม่น ประมาณนั้นแหละทุกคน
มันแรงบ่คำว่าลาวตาขาวสำหรับน้องคนลาวอะครับ
อ่า ถามว่าแรงบ่ มันก็บ่ บ่ถึงขั้นว่าแรงเนาะ
อืมครับ
ก็เป็นคำเว้าที่แบบ อ่า
เหมือนเหมือนแบบหมู่เพื่อนเว้ากันแม่นบ่
แม่น
ก็คือเหมือนแบบอ้ายบอกว่าเออเจ้านี่ตาขาวขี้ขลาดตาขาวบ่กล้าสู้หมู่บ่กล้าตีกับหมู่เจ้านั่นนี่นะประมาณนั้นเนาะ
แม่น อ่าแทนที่เจ้าสิเอาคำนั้นไปเป็นแรงผลักดันเนาะ แล้วก็สู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดให้ตัวเองเก่ง
อืมครับ
หรือว่าพัฒนาแบบใดให้ตัวเองแบบดีขึ้นน่ะนะทุกคน แทนที่สิเอาไปคิดเป็น
ครับผม
อ่า อิหยัง เป็นแรงผลักดัน
เป็นแรง แรงบันดาลใจของตัวเองเนาะให้แบบเออสู้ซนไป
แม่น แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าการคอมเมนต์หรือว่าโต้ตอบแบบนั้นมันมันแรงสำหรับแบบก็คือเว้าดูถูกคนไทยเนาะแล้วก็โดนจับไปเนาะอันนี้ก็เป็นแรงงานที่เขาเจ้าแบบว่าออกมาโชว์กร่างแต่ว่าสำหรับเราหรือว่าคนลาวหลายๆคนยังมีหลายคนที่เขาเจ้ายังดีๆเนาะก็เช่นว่าน้องรัฐก็คือแบบรู้สึกบุญคุณประเทศไทยเนาะแบบว่าเออมาทำงานทำการก็พอมีเงินเก็บนะครับเนาะแบบว่าถึงจะบ่รวยเนาะน้องแต่ว่ามันก็ดีกว่าบ้านเราแม่นบ่
แม่น โดย แม่น โดย โดย โดยโดย
จากเงินเดือนส่ำนี้เนาะเงินเดือนสองสามหมื่นหรือว่าเงินเดือนอ่าหมื่นสองพี่น้องครับโอเคบ่น้องหลังจากที่แบบว่าเออ
อ่า
ถือว่าได้เงินตรงนี้ไปนี่แบบรู้สึกดีใจบ่ที่ได้จับเงินก้อนแรก
ดีใจเนาะทุกคน ก็คือแบบได้จับเงินก้อนแรกเนาะ เพราะว่า อ่า น้องรัฐก็บ่ได้แบบ บ่เคยจับนะทุกคน แบบบ่เคยเลยว่าสิจับเงินแบบเป็นหมื่นจั่งซี้จักเทื่อนะทุกคน
อืมครับ บอกง่ายๆว่าถ้าว่าคนบ่ได้เรียนสูงคือเรานี่เนาะได้จับเงินหมื่นนี่ก็ถือว่าภูมิใจแล้วนะครับ
แม่น โอเคแล้วโดย
ถ้าว่าอยู่บ้านเรานี่บ่ได้จับแน่นอนนะเงินส่ำนี้หรือว่า
แม่น อ่าถ้า
ค่าแรงส่ำนี้
ถ้าว่าอันนั้นก็ต้องเฮ็ดเวียกอยู่ลาวน่ะ ใช้เวลาโดนจั่งสิได้ส่ำนี้เนาะทุกคน
อืมครับผมโอ้
อันนี้เดือนเดียวนะก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับน้องรัฐภูมิใจแล้วในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ด
ครับ
ณ จุดนี้นะทุกคน
ครับผมครับโอเคครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้มีหยังอยากฝากถึงคนลาวเรา
อ่า
แบบว่าตัวอย่างว่ามีคนอยากอยากมาเฮ็ดงานอันนี้ก็มีความรู้สึกจั่งใดเกี่ยวกับการเก็บเงินเก็บคำอยากฝากถึงคนลาวเราอยากให้เก็บเงินแบบใดบ่อยากให้ฟุ่มเฟือยบ่หรือว่าประหยัดเงินจั่งใด
แม่น ฝากถึงคนลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ ถ้าไผมา อ่า อยากมาเฮ็ดงานทางฝั่งไทยก็ให้ อ่า รู้จักเก็บออมเนาะทุกคน
อืมบ่ให้
เพราะว่า
ก็คือบ่ให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแม่นบ่
แม่นบ่ให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนาะ
แบบว่าเออ
รู้จักเก็บรู้จักออมเนาะทุกคน
ครับ
เพราะว่าเราก็มาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยอยู่เมืองใหญ่
มาเฮ็ดงาน
ก็ถือว่าเป็น
มันอาจสิ
อ่า
มีมีหลายอย่างเป็นเป็นแบบไฟแสงสีให้เราอะนะเราบ่ต้องหลง
แม่น
ฉะนั้นแล้วเราต้อง
แม่น บ่ให้ อ่า หลงระเริงในไฟแสงสี
ครับผม
ให้ อ่า รู้จักเก็บออมหรือว่าประหยัดเนาะ เก็บเงินเพื่อสร้างอนาคตให้ตัวเองเนาะทุกคน
ครับครับ ครับผมโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถือว่าน้องรัฐได้พาเพิ่นมากดเงินนะครับเงินเดือนเดือนแรกดีใจส่ำใดน้องดีใจแรงบ่
โอ้โฮ ดีใจแรงอีหลีทุกคน แบบ สิแบบแสดงออกก็บ่กล้าเนาะ หลายคนอยากอายเขา
ครับเพราะว่าอยู่ห่างครับผมโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มีแต่ว่าขอบพระคุณน้องรัฐเนาะที่เพิ่นนัดบ่าวนุมาถ่ายคลิปแล้วก็เดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับว่าสิเป็นนะครับหรือว่าคลิปหยังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แม่น โดย สบายดี